สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ เรามาพิจารณา4คูณเศษ2ส่วน11นะคะ คุณครูมีรูปที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันทั้งหมด11รูปนะคะ แล้วคุณครูจะระบายสีให้เด็กๆดูนะคะ ครั้งแรกนะคะ คุณครูระบายสีไป2ส่วน จะได้เป็นเศษ2ส่วน11ค่ะ ครั้งที่2 คุณครูระบายไปอีก2ส่วน ก็จะได้เป็นเศษ2ส่วน11นะคะ ครั้งที่3 คุณครูระบายสีไปอีก2ส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ2ส่วน11และครั้งที่4นะคะ คุณครูก็จะระบายสีไปอีก2ส่วน จะได้เป็นเศษ2ส่วน11เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ4ตัวใช่ไหมคะ มาดูกันต่อนะคะ มันหมายถึงอะไรนะคะ จากรูปนะคะ เราจะเขียนในรูปของการบวกได้เป็นเศษ2ส่วน11บวกกันทั้งหมด4ตัวนะคะ หรือเขียนในรูปของการคูณจะได้เป็น4คูณเศษ2ส่วน11ค่ะ หรืออาจจะเขียนในรูปของการบวกโดยการนำตัวเศษนะคะ ไปบวกกันนะคะ จะได้เป็น2บวก2บวก2บวก2แล้วทั้งหมดส่วนด้วย11ค่ะ ตัวส่วนเท่าเดิมและเหมือนกันนะคะ เขียนในรูปของการคูณได้เป็น4คูณ2ทั้งหมดส่วนด้วย11ค่ะ จะได้ว่า4คูณเศษ2ส่วน11เท่ากับเศษ4ส่วน1คูณด้วยเศษ2ส่วน11นะคะ จำนวนนับเราจะเขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นส่วน1นะคะ ก็จะได้เป็น4คูณ2ทั้งหมดส่วนด้วย11เท่ากับ8ส่วน11ดังนั้น4คูณเศษ2ส่วน11เท่ากับเศษ8ส่วน11ค่ะ มาพิจารณากันต่อนะคะ เรามาพิจารณาเส้นจำนวนนะคะ แสดงการคูณกัน4คูณเศษ2ส่วน11นะคะ ดังนี้ คุณครูมีเส้นจำนวนมาให้นะคะด้านบนจะเห็นว่าเป็นจำนวน นับนะคะหรือว่าจำนวนเต็มนั่นเองนะคะ0ถึง1และด้านล่างจะเป็นเศษส่วนซึ่งไม่ใช่จำนวนนับนะคะ หรือไม่ใช่จำนวนเต็ม ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้ครูจะลากเส้นนะคะโยงเส้นไปนะคะครั้งแรก จาก0ไปที่2ส่วน11นะคะ ครั้งที่2ไปที่เศษ4ส่วน11ครั้งที่3ไปที่เศษ6ส่วน11และครั้งที่4นะคะไปที่เศษ8ส่วน11คำตอบที่ได้นะคะทั้งหมด4ครั้งที่ครูโยงไปใช่ไหมคะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4จะได้คำตอบเป็นเศษ8ส่วน11จากเส้นจำนวนนะคะ จะได้ว่า4คูณเศษ2ส่วน11เท่ากับเศษ8ส่วน11ค่ะ เรามาพิจารณากันต่อนะคะ เศษ2ส่วน5คูณด้วย10 2ส่วนใน5ส่วนของ10หรือ2ส่วน5ของ10หรือเขียนได้ว่า2ส่วน5คูณ10ค่ะ ตรงนี้คุณครูมีดาวทั้งหมด10ดวงนะคะ ส่วน10ใช่ไหมคะคราวนี้คุณครูจะแบ่งกลุ่ม ดาวสีเหลืองออกเป็น2กลุ่ม มีดาวสีเขียว นะคะ ได้ทั้งหมด5กลุ่มนะคะกลุ่มละ2เราสนใจที่ดาวสีเหลืองเป็นเศษ2ส่วน5ใช่ไหมคะ2กลุ่มใน5กลุ่มนะคะ คูณกับ10ส่วน1จะเห็นได้ว่า เศษ2ส่วน5คูณ10เท่ากับเศษ2ส่วน5คูณ10ส่วน1เท่ากับ2คูณ10ส่วน5เท่ากับ20ส่วน5นะคะ เป็นเศษเกินเราก็ทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ นะคะหรือว่าจำนวนนับ เราจะได้เท่ากับ4นะคะ อยู่ในรูปของจำนวนนับนะคะ ดังนั้น เศษ2ส่วน5คูณ10จะได้เท่ากับ4ค่ะ เรามาดูในบอลลูนตรงนี้นะคะ ตัวส่วนหารจำนวนนับลงตัวจะได้ว่าเศษ2ส่วน5คูณ10ตัวนี้ตัดทอนนะคะเอา5มาหารทั้ง5และ10 5 1 5นะคะ5 2 10นะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ2เท่ากับ4ค่ะ หรือว่าเป็นโจทย์ปัญหาในลักษณะนี้นะคะเศษ3ส่วน5ของนักเรียน150คน ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์มีนักเรียนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์กี่คนนะคะ ของก็หมายถึงการคูณนะคะนักเรียน เรามาดูวิธีทำค่ะ จะเขียนได้เป็นเศษ3ส่วน5คูณ150เท่ากับเศษ3ส่วน5คูณด้วย150ส่วน1เท่ากับ3คูณ150ส่วน5ค่ะ ได้เท่ากับ450ส่วน5อยู่ในรูปของเศษเกินอีกแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำให้อยู่ในรูปของอะไรคะจำนวนคละ จำนวนนับ หรือว่าอะไรคะ เศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะ มาดูกันตัวนี้จะอยู่ในรูปของจำนวนนับได้เท่ากับ90ค่ะ คำตอบนะคะก็คือเศษ3ส่วน5ของนักเรียน150คนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์90คนค่ะ เขาบอกไว้ว่าผลคูณที่ได้จากการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับควรทำให้เป็น เศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละหรือว่าจำนวนนับนั่นเองนะคะ สรุปการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนก็คือการนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยที่ตัวส่วนเท่าเดิมค่ะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปการสอนตัวนี้จบแล้วนะคะให้เด็กไปทำในเล่มแบบฝึกหัดในหน้าที่ 23 24 นะคะเดี๋ยวเรื่องถัดไปเราไปติดตามชมคลิปถัดไปนะคะ